สวัสดีนะฮะน้องๆในวันนี้อย่างที่เราได้บอกเอาไว้ในคลิปก่อนหน้าว่าเราจะมาทำการรีวิว skin Showtime Cosmetic <laughs> ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะในแพ็คนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5 skin <laughs> มาดูเรียงกันไปเลยดีกว่า
Okay, let's go.
และนี่ก็คือ skin Showtime ของตัวแรกของเราบลอดตูนใหม่ล่าสุดที่อัปเดตมานานมากๆเลย ไม่จะเชื่อเลยว่ากลายเป็นตัวแรกที่มี skin แบบเสียตังค์ซะงั้นค่อนข้างที่จะเอาเปรียบตูนตัวอื่นพอสมควรเลยนะเนี่ยมันเหลี่ยมมาตั้งแต่แรกยังไม่มี skin แบบนี้เลยโอ้โหระยิบระยับตลอดเวลาเลยเด้อเด้พอเสีย Robux ทีไรทำไมไม่รู้ skin มันถึงระยิบระยับตลอดเลยส่วนรายละเอียดค่อนข้างออกแนวคณะละครสัตว์ใช่ไหมฮะเพราะรอบนี้มันเป็นธีมนั้นเนาะเอาเรื่องนะถึงเราจะไม่รู้ว่าเขาแต่งเป็นใครหรือตัวอะไรก็ตามแต่รู้สึกว่ามันสวยอะ่ะมันมีหมวกความระยิบระยับนี้อันนี้มาตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ไอ้ skin Robux 200 Robux อันนั้นก็ระยิบระยับแบบนี้แหละมาดูกางเกงสีเดียวกันเลยมีผ้าพันคอใช่ด้วยสีก็เป็นธีมสีฟ้าไงน่ารักปะ <laughs> ทุกคนอยากได้อะดีนะ จริงๆนะถ้าทุกคนอยากได้มันก็มีวิธีง่ายๆอยู่นะดีพอดีว่าในคลิปนี้เราจะทำการแจก skin Showtime Cosmetic Pack ด้วยนะใครที่อยากรู้ต้องดูกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะมีบอกว่าต้องทำยังไงก่อนอื่นไปดู skin ตัวต่อไปกันก่อนดีกว่า และนี่ก็คือลูอี้หรือลูกโป่งเน่าที่มาในธีมของตัวตลกจมูกแดง ด้วยความที่เขามีธีมเป็นลูกโป่งนะฮะการได้เข้ากับตัวตลกที่ชอบเป่าลูกโป่งเล่นและพับชุชะชุชะดูจะเหมาะกับลูกโป่งเน่าเป็นที่สุดแล้วรายละเอียดค่อนข้างที่จะน้อยกว่าบลอดสักนิดหนึ่งบลอดอย่างน้อยก็มีหมวกอ่ะอันนี้มีจมูกแดงๆ <laughs> มันจะมันง่ายเกินไปไหมกางเกงเขาก็เป็นสีเดียวกับจมูกเลยเนี่ยสีแดงหัวอย่างอื่นก็เป็นสีฟ้าหมดเลยธีมฟ้าๆแดงๆกันหมดเลยนะฮะอ๋อเป็นไงเป็นไงเป็นไงสีผิวไม่เปลี่ยนนะตัวเนี้ยของบอดยังเปลี่ยนสีผิวเลยอะไม่ได้เปลี่ยนแค่หูกับแขนนะ <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเอ้ยอันนี้เราเพิ่งสังเกตเวลาเดินมันมีออร่าว้าว เฮ้ยเฮ้ยบอดมีเป้าอ่ะอ๋อ เอาเรื่องแล้วบอดก็มีนะอ๋อ ไปดูตัวอื่นดีกว่า
I'm the man with them bands, take your girl to Christmas land. The king is landing in the land, do it in front of.
มีน้องๆเคยบอกไว้ว่า skin ในรอบนี้เป็น skin ของคณะละครสัตว์โอเคบลอดไอ้ลูกโป่งเน่าและยาต้าถ้าจะไม่ผิดเหมือนเขาจะอยู่ในคณะเดียวกันลาเซลอ่านลาเซลนี่เกี่ยวอะไรกับเขาได้เหรอเธอไปอยู่ในคณะกับเขาเหรอ <laughs> แล้วใส่ชุดเหมือนพวกอัศวินเลยอะฮะดูดิมีความเป็นอัศวินสองสีสองนิสัย ยิ้มและเศร้าใจ ธีมสีเหลืองไม่ได้มีใน skin ก่อนหน้าของ2ตัวละครเลยอะแต่สีฟ้านี่อันนี้มาอยู่แล้วนะฮะส่วนผ้าคลุมเป็นสีแดงอะเวลาเดินก็มีออร่าเหมือนกันว้าวว้าวว้าวทำไมถึงมาอยู่ใน skin Showtime กับเขาด้วยล่ะเนี่ยแล้วแถมไม่ใช่แค่มี skin Showtime นะ skin ฟรีก็เป็นของ Russell and Russell เหมือนกันนะฮะไปดูตัวอื่นกันดีกว่าตัวต่อมาคือตัวสุดท้ายที่เป็นตูนธรรมดาใน skin นี้แล้วนะ ยาต้าหนึ่งในคณะตัวตลกคนสุดท้าย อย่างที่น้องๆหลายคนรู้และบางคนไม่รู้นะฮะยาต้ามีที่มาก็คือไอ้เจ้าม้าที่มีในเทศกาลอะที่มันใช้ตีป๊อกแล้วก็เด้งเป็นลูกกวาดออกมาให้เด็กๆนะฮะเทศกาลอันนี้มีอยู่แค่บางประเทศเท่านั้นนะฮะประเทศไทยไม่น่ามีเนาะเพราะแบบนั้นเวลาเราโดนงับหรือร่างแหลกเราถึงมี candy ตกลงมาเต็มไปหมดนั่นเองนี่คือที่มาของยาต้าแต่ตอนที่เขาไปอยู่ในคณะเขามีหน้าที่อะไรอันนี้เราไม่รู้เลยรู้แค่ว่า skin เขานั้นสวยเอาเรื่องมีสีฟ้าเข้มและฟ้าอ่อนสีแดงจะมีแซมๆเป็นเหมือนเชือกข้างบนหัวแล้วก็ข้างหลังนะฮะมีกำไลสีทองด้วยนะโอ้โหและเท้าให้ดูกางเกงเขาดิ <laughs> ขาโคตรใหญ่เลย <laughs> เวลาเดินก็ออร่าเหมือนกันนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงอะไรนะน้องๆอยากได้ skin นี้กันเหรอทำยังไงนะทำยังไง ยังไม่บอกหรอกนะอยากรู้ต้องดู skin สุดท้ายของ main character ที่มาได้ไงไม่รู้ Main character ตัวเดียวที่มี skin แบบเสียตังค์มากถึง 2 skin ด้วยกัน skin แรกก็คือไอ skin Star Time ที่มีมาตั้งแต่แรกสำหรับ main character นะฮะ นี่เลย skin แรกเลย อันนี้ก็ดูดีนะ และ skin ที่ 2 ก็คือ skin Showtime มาได้ไง <laughs> รายละเอียดของ skin อันนี้เรียกได้ว่าสวยเอาเรื่องและมีรายละเอียดพอตัวเลยนะฮะ มาในธีมสีแดง เสื้อสีเหลืองกางเกงสีฟ้าข้างหลังหัวเขาจะมีกิมมิคเล็กๆ อย่างช่องใส่เหรียญตรงนี้ เวลาเราใส่ไปน่าจะเป็นเหมือนตู้ร้องเพลงอะฮะพอใส่เข้าไปปั๊บก็จะทำการส่งเสียงเพลงออกมานั่นเอง และหน้าตาดูดิ <laughs> กวนตีนด้วย <laughs> ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคนเล่าเรื่องในคณะละครอะคิดว่าสาเหตุที่เขาใส่วีมาน่าจะเป็นเพราะอย่างนั้นนะจ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ผมได้ทำการรีวิว skin Showtime ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องๆหนูๆที่ดูมาถึงตรงนี้ อยากได้ skin นี้กันแล้วละสิ อย่างที่บอกไว้นะฮะว่าเราจะทำการแจก skin นี้ให้กับน้องๆหนูๆผู้โชคดีสักหนึ่งท่าน วิธีการก็ง่ายๆมากเลย ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ให้ทำการกดไลค์คลิปนี้ พร้อมกับกดติดตามช่องของผมเอาไว้ เมื่อทำทั้งสองอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยว่าทำไมน้องๆหนูๆถึงอยากได้ skin นี้กันใครที่อยากได้ก็อย่าลืมที่จะร่วมกิจกรรมกันนะฮะ ไหนๆก็มาเล่นแล้วจะให้แค่รีวิว skin อย่างเดียวมันก็ดูจะน้อยเกินไปสักหน่อยเรายังเหลืออีกหนึ่งห้องที่ยังต้องตามหากันอยู่ใช่ไหมเราไปหาข้อมูลมาแล้วนะฮะมีน้องๆบอกไว้ว่ามันเป็นห้องของสเปานะพี่นั่นก็หมายความว่าเป็นห้อง main character ส่วนใหญ่ห้องเราเนี้ยมันจะอยู่ประมาณสัก16 17 ขึ้นไปนะฮะไม่มีโอกาสเจอในชั้นเริ่มต้นอยู่แล้ววันนี้เราก็เลยจะเอาวีที่มี skin สุด exclusive อย่างเนี้ย <laughs> ไปตามหาห้องของสเปากันสีแดงแรงฤทธิ์ขนาดนี้สเปาต้องชอบแน่ๆเผลอโผล่มาตั้งแต่ชั้นที่16อะไรจะง่ายป่านนั้นเป้าหมายคือห้องสเปาแม่งเอ้ยหน้าตาเป็นไงก็ไม่รู้สู้ๆนะทุกคนเราจะไปกันให้ไวอู้สแกนใกล้ขนาดนี้เลยเหรอรู้สึกว่าวีจะได้รับการปรับเปลี่ยนมาสักเล็กน้อยอ้าวโดนแย่งเลยให้สแกนอ้าวโดนอีกแล้วให้สแกนเครื่องที่อยู่ใกล้ก่อนเท่านั้นนะฮะไม่สแกนแบบสเปะสปะแบบช่วงแรกๆแล้วใช้ได้ดีสำหรับเราแงบๆและดีสำหรับทุกคนทำไมถึงดีสำหรับทุกคนอ่ะ <laughs> ไม่รู้นี่แน่ใครอยากจะเอา ticket มาใส่หัวแล้วไหมใส่ได้นะใส่ได้นะโอ้ยให้ปกติวีปั่นข้างเดียวเหรอไอ้มัน act เท่ขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย ว้าวโอ้โหดูดิทุกคนเป็นไงผมเท่ไหมครับผมเท่ไหมครับผมเท่สุดๆเลยใช่ไหมครับโอ้โหอยากได้กันใช่ไหมครับ อยากได้ทำไงครับ ไปทำตามกติกานะครับ เอ้ยเดินช้าเลยเอ๊ะมันเปลี่ยนท่าวิ่งได้ปะปกติมันจะเดินประมาณนี้อะฮะแล้วพอวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่เฮ้ยชอบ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 เรามีอัศวินข้างกายด้วยเหรอนี่ปกป้องเราด้วยล่ะลัสโซ and ดัสโซโอ้โหแหม่เฮ้ยตอนที่ตามหาแล้วไม่ค่อยจะมาพอเลิกหาแล้วมาสองห้องแล้วโอ้ย โอเคขอโทษที่เซลขอโทษที่เซลสแกนเลยนี่นะนี่นะเนี่ยยังเป็นท่าตบไม้เหมือนเดิมเนี่ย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 เฮ้ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมรีบเลยทุกคนผมโดนกัดฟรีไปแล้วหนึ่งทีแย่เย้ยยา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 นี่ยังคงแอคอยู่แม้ว่าเหลือหนึ่งหัวใจก็ตามผมปั่นมือเดียวแท้ๆแต่ผมไวกว่าคนที่ปั่นสองมือได้ไง สุดยอดไปเลยไอ้เจ้าไม่สมเหตุสมผลแต่ผมชอบเพื่อนทำอะไรอยู่แปดเฮ้ยสมกับเป็นอัศวินข้างกายของเราเธออยู่กับเราทุกช่วงเวลาจริงๆเลยลัสเซล and รัสเซลหรือจริงๆก็แค่เขาวิ่งช้าวะมาถึงชั้น5แล้วหัวใจยังหนึ่งดวงเหมือนเดิม <laughs> อันตรายอยู่ทุกที่เฮ้ยห้องนี้เหรอสแกนหน่อยดิมีป๊อปเป้แล้วก็โอ้วิญญาณตามติดห้องนี้ easy นี่นะด้วยการที่เราสแกนได้นะฮะทำให้เราได้เห็นว่ามีสีเขียวตรงนี้ยึดเลย โชว์เท่อีกแล้วโอ้ว้าวเย่เย่เย่เยี่ยมฮะเยี่ยมเฮ้ยทำไมมันแดงมันแดงเพราะอะไรนั่นมันกล่องยานี่วะขอได้ป่าวะ โอ้ใครอยากไปแวบยขโมยเอ้าเต็มกระเป๋า โอ้ป๊อปปี้เอาไปแล้ว โอ้โห นี่แหละนะ ไม่ได้กดไว้ก่อนอดใช้เลยเออแลกกันอีกแล้วเหรอไม่นะยังเหลือตั้ง6-7 ชั้นเลยนะทุกคนโอ้ โหอย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้วยับฮึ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 บ ฮึบปั๊บฮึบฮับปั๊บ ฮับปั๊บฮับปั๊บฮึบปุ๊บเอียเอียเอียเหนื่อยปั่นจนเหนื่อยแม้จะล้าขนาดไหนก็ยังปั่นข้างเดียว เสร็จคุณเต้อยู่ไหนอยู่นี่เงี้ย วิ่งวิ่งวิ่ง เอา ทำมันงั้นทำไมอะ <laughs> ทำไมอะคิดว่าตัวเองเป็นกู๊ปเหรอป๊อปปี้ที่เอากล่องยาไปดันไม่รอดด้วยนะใช้กล่องยาได้โคตรไม่คุ้มเลยอ่ะป๊อปปี้น่าเอามาให้เรายาไหมจ๊ะยาไหมจ๊ะยานะจ๊ะโอ้โห ในที่สุดของที่ต้องการก็มาเอาเลยก็ว่าล่ะทำไมให้ยามา <laughs> ฉันนี่มีหมา ขู่แล้วเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่าอยากให้วีปั่นสองมือ <laughs> ถ้ามันจะปั่นได้ไวกว่านี้ฮะตอนนี้รู้สึกปั่นช้ามากเลยอ่ะโอ้ยมีขอนไม้ด้วยเหรอ <laughs> ไม่เท่าไร โอเค แล้วเราก็จะเอาโค้ก ออกเป็น jumper แทนนะฮะเพื่อไปโอ้ ขอโทษที่ว่าจริงๆแล้วเธอเก่งมากเลยเธอเก่งสุดๆไปเลยแหละไม่เอาไม่เอาแล้วก็ตรงนี้เครื่องที่5และอัศวินของเราที่กำลังปั่นเครื่องที่6ตรงกลางอันตรายอยู่สแกนให้หน่อยแล้วกันเฮ้ยเราอันตรายกว่าอีกโอ้ยโอ้พยาโอ้อันตรายกว่าจริงๆด้วยยึบ กุ้งเห็นก็ยังดีฝ่าหมายเห็นแล้วว่าไปนะหมาเงี้ยเงี้ยอัศวินปั่นเสร็จไปแล้วนี่เหลือเครื่องเราเครื่องสุดท้ายแล้วเหรอโอ้ยเก่งจริงๆเลยรอแล้วแป๊บนะพอดีว่าเรามีข้างเดียวอีกข้างหนึ่งมันต้องติดแอคกันดิเอาเสร็จแล้วไปกันไปกัน จะหลบได้หรือไม่ฮึบ ชอบฟาบ รอดตายโอ้โหข้างหลังมีหมาด้วยเหรอ <laughs> มาด้วยกัน2คนถึง15ชั้นแต่หมามาอีกแล้วโอ๊ยทำไมต้องเอามาตรงนี้ด้วยอ่ะ โอ้ยอีกชั้นสุดท้ายมันจะได้อยู่แล้ว จะไม่ยอมให้โดนงับเด็ดขาดยา หลุดยังอ่ะไปแล้วเหรออุ้ยนั่นเมื่อกี้เสียงหมาเหรอฮะ นอกจากเสียงหมายังมีเสียงมาเหล็บอีกโอ้โหมันเลี้ยวอ่ะอยากเห็นชั้นที่16อ่ะรู้แล้วว่ามันจะสุ่มให้แต่ก็ใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะอาจจะฟุกก็ได้โอเคตรงนี้มันเป็นมุมอับเราต้องดูให้ดีๆนะถ้าเกิดมี Twisted เดินมาไม่ว่าจะทางนี้หรือทางนี้เราควรชิ่งเลยทันทีไม่ควรปั่นต่อไม่ต้องรอใครไปเลย เฮ้ยเสร็จแล้วสู้ไปด้วยกันนะอัศวินยังไงเราก็ต้องไปชั้นที่16ให้ได้แล้วก็ได้แต่ภาวนาให้มันโผล่มันเลยอะถ้าไม่งั้นไม่รู้จะรอดไหมอะอู้หูกด skill check ทีไวก็เกิดแล้วนะจ๊ะเหลือเพียงเธอคนเดียวแล้วรีบๆปั่นเข้าล่ะอย่าไปละ อุ้ยมันตึกตักอะมีเสียงเท่านี้ เอ้าอยู่นี่เหรอ แล้วก็มองไปข้างหน้าปะเนาะเธอกลับอยู่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสร็จยังเสร็จยัง เสร็จยัง แล้วโอ้ยครึ่งทางเวแล้วไม่นะดูทรงจะอ้อมโต๊ะไม่ได้โต๊ะอ้อมแถวนี้แทนแล้วฮึบ ฮึบ เฮ้ยเพื่อนโอ้เสร็จตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วโว้ย
Late night drives in a car too fast, trying to find love, but it never lasts. Looking in the mirror, but I don't see me.